สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะกับ Rich at Home วันนี้นะคะ เรามีข่าวดีจะมาบอกคือเราจะมาทำการแจก True Money Wallet ให้กับท่านผู้ชมทุกคนเนาะเนื่องในวันคริสต์มาสนั่นเองเนาะก็อยากจะแจกเป็นของขวัญคริสต์มาสให้เพื่อนๆนั่นเองเนาะก็อันดับแรกก่อนจะแจกเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างซองก่อนเนาะซึ่งครั้งนี้จะแจกโดยการสร้างเป็นซองเนาะเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ความสะดวกแล้วก็ง่ายในการแจกรางวัลแล้วก็รับรางวัลนั่นเอง ก็อันดับแรกก็เข้ามา True Money Wallet แล้วเราจะทำการ เลื่อนหาฟังก์ชันที่มันสร้างซองปึ๊บนี่เจอแล้ว ส่งซองของขวัญ นี่เขาก็บอกว่า เฮงๆรวยๆปีหนูทองอะไรเนี่ยทำการสร้างซองหรือเปล่าอะไรก็กดสร้างซองไป ทีนี้เขาก็จะให้เรากรอกจำนวนยอดเงินที่เราจะทำการแจกไปเนาะเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาแจกเป็น 50 บาทเนาะเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่เราก็จะมีแจกอีกนั่นเองเนาะโอเค ก็ใส่จำนวนเงินกรอกไป 50 บาทปึ๊บ ทีนี้จำนวนเงินตรงนี้เราจะให้มันเป็นสุ่มไปเนาะว่าใครแบบดวงดีก็คือจะได้เยอะนั่นเองเนาะก็จำนวนคนที่จะได้รับแอดขอเป็นสัก 25 คนเนาะจะได้แบบเฉลี่ยเฉลี่ยเนาะส่วนคำอวยพรรอบนี้ก็ขอให้โควิดหายนั่นเองเนาะ ขอให้โควิดหายไปจากโลกนี้สักทีเนาะจะได้ทำอะไรสะดวกสะดวกสักทีจะได้กลับบ้านเนาะ คิดถึงคนที่บ้านจะแย่อยู่แล้วนะคะ โอเค ก็ขอให้โควิดหายขอให้เพื่อนๆร่ำร่ำรวยๆกันเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรากดสร้างซองเรียบร้อยทีนี้ก็กด ยืนยันไปได้เลย ทีนี้เดี๋ยวแอนจะนำการ นำลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปแปะไว้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยเนาะก็ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วเข้ามาดูได้รวดเร็วที่สุดเพื่อนๆก็จะสามารถรับซองรางวัลไปได้เลยนั่นเองเนาะโอเค ก็จะทำการกดคัดลอกไว้เนาะ ปึ๊บพอเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่ไม่สามารถรับซองทันนะคะ หรือว่ารับรางวัลไม่ทันเนี่ย เรามีข่าวดีมาบอกอีกเหมือนเดิม เพราะว่า True Wallet Money ไอ้ True Money Wallet เนี่ยเขายังมีกิจกรรมการเปิดหีบของขวัญอยู่นะคะ คืออยากย้ำให้เพื่อนๆทำมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารางวัลที่ได้มาคือมันได้เยอะก็คือแอดได้มาเป็นพันแล้วเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆทำกันเนาะ ซึ่งวิธีการทำมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย และที่สำคัญนะคะ คือมีเพื่อนๆที่เขาโชคดีเนี่ย เปิดได้รับทองเป็น 25 สตางค์มั้งเนาะ ไม่แน่ใจว่า 25 สตางค์หรือเปล่า แต่คือเปิดได้ทองจริงๆนะคะ ที่เขาแบบใส่มาเป็นของขวัญ คือเขาไม่ได้หลอกเรานะคะ คือมันได้จริงๆโอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเล่นเจ้าแอปตัวนี้กันเลยก็กดมายังตรงเปิดหีบของขวัญลุ้นรางวัลทันที หรือว่าจะกดมายังโปรโมชั่นตรงนี้ แล้วก็กดไปยังตรงนี้นะคะ เปิดหีบของขวัญตรงนี้ปั๊บเข้าไป ปึ๊บสักครู่เนาะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ กดเข้ามาครั้งแรกนะคะ จะสังเกตเห็นรูปกุญแจมุมซ้ายบนเนาะก็ใครที่สมัครเข้ามาด้านครั้งแรกมันจะมีกุญแจหนึ่งดอกให้เราอยู่มุมซ้ายบน แล้วทีนี้ให้เพื่อนๆนำกุญแจตัวนี้เนี่ยมาเปิดกล่องของขวัญตรงนี้ และที่สำคัญนะคะก็คือเหมือนเขาจะให้เราเนี่ยเล่นเล่นจนสะสมกล่องสีทองผูกโบตรงนี้ ซึ่งกล่องสีทองผูกโบตรงนี้นะคะ มันจะมีสิทธิ์ที่จะนำไปลุ้นทองคำหนัก 10 บาท ย้ำนะคะว่าทองคำหนัก 10 บาทคิดเอาเองแล้วกันว่ามันจะเป็นมูลค่ากี่บาทนั่นเองเนาะก็คือเหมือน 1 กล่องจะสามารถเป็น 1 สิทธิ์ คือถ้าเราผ่านด่านได้เยอะ เก็บอีกกล่องสีทองตรงนี้ได้เยอะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะนำไปลุ้นทองเนี่ยเยอะ โอเคนะคะสำหรับวิธีการเปิดกล่องเนาะก็มีกุญแจกดตรงกล่องตรงนี้ ทีนี้ก็ให้เพื่อนกดเริ่มล่าสมบัติตรงนี้ได้เลยตะกี้เราไม่ได้อธิบายของขวัญเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาอธิบายให้ใหม่อีกรอบนึง ทีนี้วิธีการเล่นเนาะเพื่อนๆสังเกตเห็นมุมซ้ายมันจะเป็นเครื่องบังคับนะคะ ก็ให้เรากดบังคับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลือกกล่องได้เลยว่าเราจะกดเลือกกล่องไหนแอดขอเลือกกล่องนี้ ทีนี้ก็กดเลือกเปิดหีบสมบัติไปได้เลยมันก็จะได้รับเหรียญมา ซึ่งเหรียญเนี่ยมันจะมีอยู่หลายอันเนาะก็ถ้าเป็นกล่องธรรมดาเปิดอีกรอบนึงเนาะถ้าเป็นกล่องธรรมดานะคะ รางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยก็คือจะเป็นตั๋วหนังเมเจอร์ได้รับเหรียญทอง 50 เหรียญ เหรียญทอง 10 เหรียญ 5 เหรียญ 3 เหรียญ แล้วก็อาจจะมีโครงกระดูกก็คือจะไม่ได้รับรางวัลเนาะนี่คือรางวัลที่เราน่าจะได้นะที่แบบลุ้นได้ในกล่องธรรมดานั่นเองก็กดเริ่มล่าสมบัติ ทำแบบตะกี้ไปได้เลยเดี๋ยวลองมันสุ่มไปก่อนเนาะ ทำแบบตรงนี้ไปได้เลยปึ๊บปึ๊บจับโอเค ก็ได้มา 5 เหรียญ ปึ๊บโอเคค่ะซึ่งในการเปิดกล่องสมบัติเนี่ยก่อนที่เราจะนำไปแลกเป็น True Money Wallet ได้เนี่ยคือเพื่อนๆจะต้องมีเงินสะสมเหรียญทองสะสมตรงนี้เนี่ยครบ 20 เหรียญเนาะก็คือมีโอกาสได้ตั้งแต่กล่องแรกแล้วแหละเพราะว่าจำนวนเงินสะสมที่เราจะลุ้นได้คือ 50 บาท ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้นะคะคือได้ 50 บาท 100 บาทนี่คือมันมีคนเปิดได้แล้วจริงๆเนาะเขาไม่ได้หลอกเราเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆจะถอนเข้าทูได้จะต้องทำการสะสมตรงนี้ให้ได้ 20 บาท แล้วก็ทำการกดตรงรูปเหรียญตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำการกดโอนไปยังเข้าบัญชี wallet ของเราได้เลยทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกล่องสีทองเนาะว่ามันมีรางวัลอะไรบ้าง นี่ค่ะกล่องสีทองนะคะ มันจะมีรางวัลใหญ่สุดก็คือเป็นสร้อยคอทองคำ25 สตางค์จำนวน 1 เส้นถ้าเปิดเจอกล่องนี้ คืออันนี้คือได้จริงๆ เพราะว่ามันมีเพื่อนได้แล้ว เดี๋ยวเราจะแปะหลักฐานที่เขาได้ให้อยู่ด้าน ข้างๆคลิปเนาะทีแล้วก็จะเป็นเงิน 100 เหรียญ 50 เหรียญ 20 เหรียญ 10 เหรียญ 5 เหรียญนะคะ ซึ่งไอเหรียญพวกนี้100 เหรียญก็เท่ากับ 100 wallet เลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะสามารถสะสมครบ 20 บาทแล้วแลกออกไปเป็น wallet ได้หรือเปล่าเนาะ ทีนี้สำหรับวิธีการหากุญแจเพิ่มเดี๋ยวเราจะมาสอนกันเนาะก็ให้มันกดย้อนกลับไปก่อน ปั๊บเขาให้ โอเคค่ะสำหรับวิธีการหากุญแจเพิ่มก็ง่ายๆเลยก็คือการกดชวนเพื่อนนั่นเองเนาะก็คือเขาจะให้เราเนี่ยกดมายังปุ่มสีเขียวตรงนี้ปึ๊บแล้วให้เราทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้ของเราไปส่งไปยังทาง LINE Facebook Twitter หรือว่าช่องทางอื่นๆก็ได้เนี่ย แล้วก็เรามีวิธีแนะนำคือให้เอาไปโพสต์ตามกลุ่มที่เป็นหาเงินฟรีหา True Money Wallet เพื่อนๆ search เข้าไปเลยแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มแล้วก็เอาไปโพสต์ได้เลยคืออย่างน้อยมันก็ต้องมีคนกดให้เราโพสต์เช้าเที่ยงเย็นก็โพสต์ไปเลยเนาะเพราะอย่างน้อยมันมีแน่ๆคนกดให้เรานะคะก็อยากให้ลองวิธีนี้เนาะก็นำลิงก์เนี่ยไปโพสต์ทีนี้สำหรับใครที่แบบว่า โพสต์ไปแล้วเนี่ยเพื่อนของเราจะต้องทำยังไงต่อเนาะเดี๋ยวจะมาดูตรงนี้กันเลย โอเคค่ะพอเราส่งลิงก์ไปให้เพื่อนแล้วเนาะเพื่อนเราจะต้องทำตามนี้กดมายังวิธีเล่นเลย คือเมื่อเราชวนเพื่อนไปแล้วเนาะ เพื่อนจะต้องทำการตอบรับคำเชิญของเราหรือว่ากดตอบรับลิงก์ของเราเราถึงจะได้รับเป็นกุญแจมาเนาะซึ่งวิธีการตอบรับเนาะมันก็จะแบบว่าพอเพื่อนกดลิงก์ให้เราเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้บอกว่าช่วยคุณเจม คุณเจมเจอะไรสักอย่างให้เพื่อนกดเริ่มช่วยเพื่อนทีนี้เขาก็จะบอกว่าให้โอนเงินไปยังบัญชีของคุณเจมอะไรเงี้ยก็ให้เพื่อนกดโอนไปเนาะซึ่งในการโอนตรงนี้คือมันไม่ได้หักจากบัญชีเราไปนะคะมันเป็นเหมือนเงินสมมุติให้เราโอนเนาะเงินไม่ได้หายจากบัญชีเราจริงๆเนาะก็ให้เพื่อนๆเราโอนกดโอนกดยืนยันเรียบร้อยทีนี้กดโอนสำเร็จก็ให้เพื่อนเรากดตกลงทีนี้เพื่อนเราก็จะได้รับกุญแจ1ดอกเด้งขึ้นมาแล้วเราก็จะได้รับกุญแจด้วย1ดอกซึ่งในการกดลิงก์ตรงนี้ทุกคนจะได้รับกุญแจ1ดอกและก็อีกหลักการหนึ่งก็คือทุกคนจะกดได้แค่ลิงก์ละ1ครั้งเท่านั้นเนาะอันนี้ก็ง่ายๆสำหรับวิธีการหากุญแจฟรีนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอีกวิธีนึงในการหากุญแจฟรีเนาะก็คือกดมายังมุมขวาที่เขียนว่าภารกิจพิเศษตรงนี้ ซึ่งในภารกิจพิเศษตรงนี้คือมันจะให้เราเนี่ยไปซื้อของโดยการจ่ายผ่าน True Money Wallet วันละ1ครั้งเนาะมันย้ำว่าวันละ1ครั้งแล้วก็สะสมให้ครบ3วันเนาะก็คือ3ครั้งนั่นเองเนาะก็จะสามารถ รับกุญแจได้1ดอกนั่นเองเนาะก็ใครที่สนใจอยากจะมาหาเงินฟรีกับ True Money Wallet ซึ่งมันฟรีเลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นก็สามารถที่จะมาทำตามเราแล้วก็ ทำตามวิธีที่เราสอนหรืออันไหนที่เพื่อนๆไม่เข้าใจสามารถที่จะมาเม้นถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยก็สำหรับวันนี้ก็มา บอกแค่นี้เนาะก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ